มาสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พามาเก็บบักพริก มาเก็บบักพริกเจ้าค่ะ เอาแม่มันถานแม่ปะนี่ล่ะ เก็บบักพริก อืม บักพริก อันนี้มันคือบักพริก ขี้หนู ไม่ใช่ บักพริกจินดาจ้ะ บ่เก็บจ้ะมันก็เน่าทิ้ง มันต้องเก็บ เขียวๆนี่แหละมันก็กินได้จ้ะ เก็บแล้วมัน มันก็เน่ามันก็โลนทิ้งมันมีประโยชน์ เอาไว้กิน แช่ตู้เย็นแข็งๆก็ได้จ้ะ แดดก็ร้อนก็ร้อน แดดก็ฮ้อนก็ฮ้อน ก็ฮ้อน รู้สึกว่าแนมเห็นหน่วยอยู่แล้วก็เห็นหน่วยอยู่ได้ล่ะ ไปจ้าอีกหมองหนึง ไปจ้าอีกหมองหนึง หลายแห้ง พริก เอาบักฮุงน้ำตา เพราะว่า จะไปทำบุญ กฐินกับเพื่อน โทษอัน ไปเฮ็ดหยังก่อนไปเฮ็ดโรงทานจ้าเอาบักฮุงไปเอาบักฮุงไปตำ ผักเกษตรก็มีเน่าไปละ เอาบักฮุงไปตำ เป็นโรงทาน บักพริกนี่ก็ เอาไปเฮ็ดบักแจว น้ำพริกขี้กา ก็นี่ล่ะ กระแดดก็เปรี้ยงๆนี่ล่ะเก็บเอาแม่มรด หน่วยน้อยๆหน่วยใหญ่ๆหลายเด้ หลาย อันแม่บ่ค่อยเห็นมันเหี่ยว บักพริก บักพริกบักพริก หลายๆก็กินกับบ่ทันของผู้เดียว กินคนเดียวก็ไม่ทัน เอาไปแจกผู้อื่น หน่วยมัน ยาวๆบ่ค่อยเผ็ดบักพริกอันนี้ ดกแต่ก็บ่เผ็ด หน่วยดกดก บ่เผ็ด มีแต่แนวกิน มีแต่แนวกินแนวอยาก ว้าร้อนแท้ปะ น่ะ เน่าทิ้งเบิด ถ้าบ่เก็บก็ อยู่ผู้เดียวเว้ย อยู่คนเดียว กินหยังก็ได้ สิเก็บไปให้หมู่ อยู่คนเดียวหัวเดียว อืม <laughs> นี่ มันมีหลายอยู่เดี๋ยวมันค่ำๆจะมาเก็บเอาอีก แดดฮ้อนแฮงอันนี้มันเป็นต้นทูนจ้ะ ต้นทูนเอาไว้กินกับส้มตำ อืม ปวน ว่ายน้ำไม่ได้หรอกตอนนี้ แดดร้อน แดดร้อนจัดประหลัดขิก เอ้ยบักฮุง ต้นนี้ก็ มีอยู่นี่จักหน่วยนี่ สามสี่ห้าหน่วยแต่กระดกอยู่เด้อนี่ เอาไปซ้ำนี่เอาอีกจักหน่วยก็น่า เอาอีกจักหน่วยก็น่า โอ้มันคืออ่อนแท้เราไปหาเอาหน่วยไหม อืม หาเอาหน่วยแก่ๆ โอ้พี่เดหน่วยบักใหญ่หนึ่งนี่ แม่นสุกแล้วบ่อีพ่อ อืม โอ้ยยังไม่จุก ยังไม่จุกโอ้ยหน่วยเนี้ยพอดีเลยนี่ เออนี่ละเอาหน่วยเดียวพอเลยนี่ กินได้เป็น หลายคนอยู่เลยนี่โอ้ย เอ้ย เออ อึบโอ้ หลายเติบหลายเติบ เอายังอีกรอบไป ค่ะ โอ้พริกอันนี้ก็หลายหลาย เอาอีกก็น่า <laughs> โอ้ยมือแรงยังจะมาเก็บหรอเว้ย ไง หน่วยมันเต็มอยู่ ไปเก็บเอาผักอีเลิศ ผักอีเลิศ นี่คือผักอีเลิศ เต็มอายะเลย ตรงนี้ยังไม่ได้ครึ่งเดี๋ยวต้องมาเก็บ เอาไปให้เพื่อน นี่ มะฮุงต้นนี้มันตายเกิดใหม่ละ บักกล้วยบักกล้วยฮัลโหลบักกล้วย หุ่นปลากล้วยพี่น้องเอ้ย อย่าว่าเด้อ สนะสิกิน อืม ผักอีเลิศ ภาษาไทยเขาเอื่นหยังบุ นี่แหละจะมาเก็บไปทำบุญ บักมีอ่อน ใครอยากได้ มาเอาโหลดนี่ นี่แต่ใบอีเลิศ ใบอีเลิศเบิดนี่หลายแห้ง เอาไปกินกับแหนมแม่ แหนมไปกินกับแหนม อันนี้ก็คือ ได้มา จะเอาไปให้เพี้ยน นี่ นี่ละปกกอ สามหน่วย อันนี้สี่หน่วย หัวปีแต่ไปยังกิน พี่ก็ได้หลายเติบ นี่ก็โอ้เดี๋ยวขวดหนึ่งไปได้นี่ เหรอ หลายเติบอยู่ วันนี้ก็สิพาไปเก็บ ไปคุดขาจ้ะบัดนี้บาย